สวัสดีค่ะ ที่นี่แก่งกระจานพาราไดซ์รีสอร์ทนะคะ ไม่ใช่เวทีประกวดงานดนตรีกันแต่ประการใดนะคะ ไม่ได้เป็นเทศกาลงานนะคะ แต่เป็นเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ที่นี่คืนนี้นะคะ เราจัดกันไปแล้ว สาม กลุ่มนะคะ เป็นการเก็บตกงานนะคะ นี่ค่ะ เวทีมงกุฎพาราไดซ์นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าทุกท่าน happy มีความสุขนะคะ อาหารอร่อยที่พักสะอาดนะคะ มาเลยค่ะ ดนตรีไม่มีการชนกัน ไม่มีการตีกันนะคะ จัดกันคนละมุมเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจัดมาอีกนะคะ ที่ใต้ตึกดาวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เราสามารถจัดงานได้ ที่เราจะไม่ซ้ำกัน เสียงไม่มีการตีกันนะคะ ประตูห้องกระจกปิดนะคะ นี่ค่ะ กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่เราก็จัดได้หมดเลยนะคะ ทุกท่านมาที่นี่จะมีแต่ความสุขเท่านั้นค่ะ บรรยากาศเมื่อคืนนี้ สนุกสนานเต็มที่จริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เชิญชมเลยนะคะ ตอนนี้เรามาที่ ตอนนี้เรามาที่อีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เชิญชวนทุกท่านมาเลยนะคะ รับรองเลยนะคะ มาที่แก่งกระจานพาราไดซ์ ท่านจะได้เป็นนักร้องทุกท่านเลยค่ะ เรามีมุมให้ท่านนะคะ ปล่อยของกันเต็มที่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นการจัดงานในสวนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมานะคะ